เนี่ยครับ อ่า ในนี้มีกี่หลังคาเรือนนะครับพี่ ยี่สิบ
ได้ค่ะยี่สิบฝาค่ะ แล้วด้านนู้นก็เดือดร้อนทั้งหมดเหมือนกัน
ฝั่งนู้นด้วยนะครับฝั่งนู้น
สีฟ้านู่นทั้งหมด
อาจจะไม่ท่วมเยอะขนาดนี้แต่ก็อยู่ในระดับที่ในการท่วมเหมือนกัน
ไม่ท่วมเยอะแต่ก็อยู่ในระดับ ทางนี้ก็เหมือนกัน
ตอนนี้ร้อง
เขาก็ร่วมกันร้อง
อ่าเทศบาลในพื้นที่แล้วครับ บางสีเมืองก็ ยังมาบอกเขาบอกว่ายังไม่มีอุปกรณ์ในการที่จะมาสูบน้ำไป นะแจ้งหลายหน่วยงานแล้วครับ ยังไงฝากด้วยนะครับพี่
มันไม่มีที่ระบายซึ่งคลองข้างหลังอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยสมัยปู่ย่าตาทวดนะคะมันไปได้ที่เขา มันเป็นเพิงตรงตะโต๊ะ แล้วแต่ว่า เมื่อก่อนที่ฝนจะตกหนักเนี่ยหนูยังสูบน้ำออกคลองไปได้แล้วอยู่ดีๆมันก็แน่นเดี๋ยวพี่ไปดูไอ้ตรงคลองอ่ะคือมันมันนิ่งเลยน้ำดำ มีแต่พรรคสสก้าวไกลอ่ะมามาไม่ได้ขาดสายนะ บ้านหนูดีกว่า ว่าบ้านพวกนั้นอ่ะไม่เข้ากับหนูหรอก หนูเพิ่งกดไดโว่ไป
เข้าไหม
นี่ไง
ก็ที่นอนที่นอนอยู่ยังไงกันนะพี่นะที่นอน
ที่นอนอยู่นู่นหนูเอา
อืม
ห้องบนมันยังไม่เป็นไรมันยังไม่ตกหนักถ้าตกหนักมากข้างบนอ่ะก็จะไหลลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่างหนูก็จะใช้ไดโว่ดูดอย่างเงี้ยค่ะห้องนี้ก็จะเป็น
อืม
นี่พี่ นี่ก็ใช้ไดโว่ดูดค่ะ ถ้าไม่ใช้ไดโว่น้ำจะหนักกว่านี้ ห้องนู้นยังพออยู่ได้แต่ตรงนี้คือต้องต้องใช้
เครื่องไดเวอร์นะพี่นะดูดเนาะ
ใช่ไดโว่ดูด หนูเพิ่งได้
เป็นอย่างนี้มากี่วันแล้วพี่
สองอาทิตย์ค่ะ
และการกินการอยู่เป็นไงครับพี่
ลำบากมากเวลาออกไปนี่คือต้องเดินเท้าออกไปกลางวันยังไม่เท่าไหร่กลางคืนอ่ะพอเย็นมืดแล้วอ่ะ เรากลัวสัตว์เลื้อยคลานมากเพราะว่างูเห่ามี
อืมอยู่กับใครบ้างอะพี่บ้านหลังนี้
อยู่กับลูกสามคนค่ะ สามคนแล้วก็สามีหนึ่ง ค่ะ
อืม อยากให้เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานคือเข้ามาช่วยเหลือใน
ใช่ให้เขามาช่วยช่วยหาหนทางเอาน้ำออก ไปบ้างอะค่ะเพราะว่าเราก็พยายามทุกวิถีทางไปซื้อเครื่องซื้อท่อสารพัดปีที่แล้วอะสามหมื่นนี่ปีนี้แปดพันเพื่อจะขออาศัยบ้านข้างๆออกไปทางท่อเทศบาล
อืม
แต่มันน้ำมันเยอะมากมันก็ดูดยากไงแต่ถ้าทางทางหน่วยงานมามาช่วยมั่งมามองมั่งอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบว่าบอกว่าเป็นพื้นที่เอกชนเราไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเขา หนูก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงสสพรรคก้าวไกลที่มาดูแล มาไม่ได้ขาดเลยค่ะแกมา จะยก ยกระหว่างตัวนี้ไปห้องนู้นถ้าห้องนู้นเยอะก็จะไปห้องนู้นห้องนี้เยอะก็ต้องยกมาห้องนี้กลางคืนน่ะจะต้องดูดห้องนี้เพราะว่าจากห้องลูกสาวจะไหลมาทุกหนึ่งชั่วโมงหนูต้องลุกกดไดโว่ไม่งั้นหมดเลย
ไม่มีที่นอน
ใช่ค่ะ เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ทำแบบนี้ไว้เราก็จะไม่มีที่นอนมัน
อืมแล้วห้องน้ำเป็นไงพี่
นี่เลยค่ะ ห้องน้ำได้แต่อาบน้ำได้ค่ะ
ไม่ อืมแต่ก็น้ำก็น้ำยังเข้าอยู่มีเข้าอยู่
เข้าค่ะอันนี้เราใช้ไดโว่ดูดออกค่ะไม่อย่างนั้นเต็มหมดแล้วค่ะ
อืม
แล้วโถส้วมอะไรใช้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
แล้วไปเข้าที่ไหน
มีห้องอีกห้องหนึ่ง
อืม
ยังพอลาดลงค่ะ ตรงนั้นจะสูงหน่อยแต่หลัง เป็นสวน
โอ้โห
แต่พี่
ด้านหลังสูงมากเลยนะ
ใช่ใช่สูงมาก ต้องอยู่อ่ะพี่มันต้องอยู่อ่ะมันมัน หนูไม่มีทางเลือกจะเสียหาย
น้ำเหม็นด้วย
ใช่เนี่ยห้องลูกหนูเสียบไดโว่ไว้มันถึงเวลาเขาจะตัด พอได้เวลาน้ำได้ระดับเขาก็จะดูดเพื่อที่จะประคองให้ได้อยู่
ให้นอนได้
ใช่ค่ะนอนได้แล้วก็เอาพวก
เนี่ยอยู่ในซอยไหนอะไรยังไงนะอยู่ในตรงนี้มีกี่ครัวเรือนนะแล้วบ้านเนี่ยมีกี่ครัวเรือนนะพี่
ยี่สิบครัวเรือนได้
ยี่สิบกว่าครัวเรือนและทีนี้คือน้ำเนี่ยเข้าบ้านหมดทุกหลัง
ลำบากมากค่ะ เรา ไปโรงเรียน ไม่มีหน่วยไหนลงมานะคะมีแต่บอกตรงๆว่ามีแต่สสก้าวไกลมาให้ระบายออกจากบ้านเราไปอะค่ะ เพราะว่าเราไปเขียนหนังสือคำร้องขอให้ให้มาดู
อยู่ยังอยู่ในบ้านไหมพี่
อยู่ค่ะแต่ว่าเช้าเนี้ยเอาไปฝากไว้ข้างนอก
ยายนี่อายุเท่าไหร่แล้วพี่
แปดสิบสี่แล้วครับ
มีโรคประจำตัวแล้วนะคุณยาย
หัวใจเบาหวาน
เบาหวานความดันหัวใจ
แปดสิบสี่แล้วนะตอนนี้
ไขมัน ค่ะ
ย้ายให้ไปอยู่ที่อีกหลังหนึ่งเหรอพี่
ค่ะไปฝากเพื่อนบ้านค่ะ
ไปฝากไปฝาก
กลัวว่าน้ำจะมาสูงกว่านี้อีกใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ค่ะเพราะฝนตกอยู่ไม่ได้หยุดเลย แล้วหนูก็มีเด็กเล็กสี่ขวบเมื่อวานล้มในบ้านคางแตกค่ะ
ไปดิไม่ต้องเปิดแอร์
อ๋อ
ร้อนมันลงไปนอนในน้ำอ่ะ จะได้ไม่เปิดแอร์ดิ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปยืนให้พี่จะได้ ลึก
นี่
โอ้
อันนี้ลึกมาก
อย่างนี้เข้าออกไงลุย
เดินครับรถจอดอยู่ข้างนอกเดินออกไปหารถเอา
ลุยค่ะ
อืม
ทำได้อย่างเดียว
พ่อแม่มันเสียหมดแล้ว ไง นี่น้ำนี่ท่วมมานานแล้วยังคะพี่
สองอาทิตย์ค่ะ
สองอาทิตย์แล้วนี่เขาเรียกว่าซอยอะไรคะ
ค่ะ ซอยสวนนนท์สองค่ะ
แล้วในตรงนี้มีกี่ครัวเรือน
ยี่สิบครัวเรือนได้ค่ะ
ยี่สิบกว่าครัวเรือน
ค่ะ
และทีนี้คือน้ำเนี่ยเข้าบ้านหมดทุกหลังไหม
ค่ะ
แล้วมีหน่วยงานอะไรลงมาช่วยบ้างหรือยังคะ
เอ่อมีท่านสสพรรคก้าวไกลค่ะ
และการเป็นอยู่ของเราข้างในเนี่ยเป็นยังไงพี่
ก็ลำบากมากเวลาจะเดินทางออกไปเนี่ยเราต้องเดินลุยน้ำออกไปเวลาจะซื้อของก็ต้องลากกันเข้ามาอย่างลำบากแล้วมีเรามีคนแก่มีเด็กเล็กมีเด็กนักเรียนคือต้องลุยน้ำกันออกไป ลำบากมากค่ะเรา
เวลาไป ออกไปข้างนอก
ออกไปโรงเรียนไปซื้อข้าวของกินอย่างเงี้ยแล้วเราอ่ะร้องเรียนไปทางเทศบาลบางศรีเมือง
ค่ะ
ก็ยังไม่มีหน่วยไหนลงมานะคะมีแต่บอกตรงๆว่ามีแต่สสก้าวไกลมาอย่างเดียวเลยท่านมาไม่ได้ขาด
แล้วน้ำที่ท่วมเนี่ยเกิดจากปัญหาอะไร
น้ำฝนค่ะน้ำฝนที่ไหลล้นท่อเทศบาลลงมา
จากหมู่บ้าน
ส่วนหนึ่งจากหมู่บ้านทั้งหมด
ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเทศบาลอะไรคะ
ส่วนหนึ่ง เทศบาลบางบางศรีเมืองค่ะ
คือตรงนี้เป็นที่ต่ำเป็นที่รับน้ำ
ใช่ค่ะพี่เป็นที่รับน้ำ
แล้วตรงนี้มีติดกับคลองอะไรไหมคะ
คลองตาโต๊ะค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้ในส่วนของคุณได้รับความเดือดร้อนไงบ้าง
น้ำท่วมขังเป็นเวลานานน้ำเน่าเหม็น
ต้นไม้
ต้นไม้ได้รับความเสียหายแล้วตัวเรือนบ้านน่ะอยู่
บ้านพัง
ไม่ได้
แล้วในบ้านเป็นไงบ้างอยู่ได้ไหม
พัง ก็ต้องนอนกับน้ำค่ะต้องใช้ไดโว่ดูดน้ำออกเพื่อจะประทังชีวิตอยู่ค่ะ
แล้วทนกับกลิ่นเหม็นไหวเหรอ
ต้องทนค่ะ
แล้วอยากให้ทางเทศบาลเนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหายังไง
อยากให้เขาช่วยช่วยมาสูบน้ำจากคลองออกไปเพื่อที่เราจะได้ระบายออกจากบ้านเราไปอะค่ะ เพราะว่าเราไปเขียนหนังสือคำร้องขอให้ให้มาดูหน่อยก็บอกว่าเดี๋ยวขอประชุมก่อนแล้วซึ่งเราเรารอมาสองอาทิตย์แล้วค่ะไม่มา
คือตอนนี้เรายังไม่ได้รับการช่วยเหลือเลย
ยังค่ะมีแต่ทางอื่นมาช่วยเขาก็พยายาม เอ่อเมื่อวานนี้ก็เอากู้ภัยมากู้ภัยก็พยายามจะเอาเครื่องมาตั้งให้แต่ว่ามันไม่เป็นผลค่ะเพราะว่าท่อเขาเล็กเขาก็บอกแล้วว่า
เพราะน้ำในนี้ปริมาณ
มากค่ะใช่ค่ะมันเยอะเยอะมาก
แล้วถ้าสูบนี่เอาสูบตรงไหนได้
ด้านหน้าพี่เลยค่ะมันจะเป็นคลองปกติแล้วหนูจะใช้เครื่องตัวนั้นนะสูบข้ามไปปกติแล้วก่อนหน้าที่ฝนตกหนักเนี่ยหนูยังสูบออกได้ซึ่งตอนนี้คิดว่าท่อที่ที่ค่อมอยู่ในหมู่บ้านค่อมอยู่ท่ออยู่ค่ะมันน่าจะตันเมื่อปีที่แล้วทางเทศบาลเขามาดูดทำความสะอาดซึ่งมันก็ไหลไปได้ดีค่ะหนูก็ยังสูบออกจนเนี่ยหนูคิดว่ามันตันก็เลยไปขอความอนุเคราะห์ให้เขามาสูบมามาดูดขี้เลนออกจากท่อให้แต่ก็ ไม่มีคำตอบมาค่ะ ไม่มีมายังไม่มีใครมาแน่นอน ฝากหน่วยงานนะคะเทศบาลบางศรีเมืองนะคะรบกวนเข้ามาดูมาช่วยหน่อยนะคะเพราะว่าเดือดร้อนมากจริงๆร้องเรียนไปหลายครั้งแล้วขอความอนุเคราะห์ท่านมานานมากท่านก็น่าจะรู้นะคะจนสุดท้ายแล้วก็เลยต้องออกสื่อนะคะรบกวนมาดูแลหน่อยนะคะ